ครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคน แล้วก็สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนเลยนะครับ ก็เอ่อวันนี้วันพุธพุธนะครับ พุธที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ ก็เป็นอีเวนต์การ์ดมานะครับ เอ่อเป็นหมาป่าทมิฬรีมัสนะครับ โอ้โหโคตรเท่อะดูดิ อ่ะผมให้ดูกราฟิกก่อนนะครับอ๋อเพิ่มความแม่นยำลูกเต๋าและผลักฝ่ายตรงข้ามและค่าผ่านทางคูณสี่แล้วก็ทำลายอาคารยกเลิกทาสีโหโอ้หลาย skill เหมือนกันนะ ประกาศยังไม่มานะครับ ประกาศยังนิ่งอยู่นะครับ มีแต่โปรโมชั่นหลอกล่อเรานะ โอ้ตัวเพชรนะครับ สามสิบ วันเนี่ยได้พันเพชรแล้วก็แพ็กการ์ดแปดตัวละครสุดฮิต S บวกนะครับ หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับนี่เท่ากับว่าอีเวนต์การ์ดสองอีเวนต์ติดเลยนะ อ่ะเราไปดู skill กันก่อนแล้วกันนะ พบกับพลังการล้มละลายนะครับ เอ่อ skill แรกเนี่ย อะไรอ่ะ มันเลื่อนเร็วเหลือเกินนะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการคุมเต๋าพ่วงมาด้วยหลังทอยเต๋าเมื่อผ่านหรือพบฝ่ายตรงข้ามโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลักไปยังพื้นที่ของฉันนะครับ วงเล็บบอกว่าอะไรนะ skill ไม่แสดงผลป่ะ เมื่อ skill ไม่แสดงผลบวกเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ และจะกลับเป็นค่าเดิมอีกครั้งเมื่อแสดงผลไปแล้วพ่วงมาด้วย skill การซื้อต่อก่อสร้างฝ่ายตรงข้ามไม่แสดงผล โอ้ เฮ้ย เจ๋งว่ะ นี่มันโหดมากเลยนะ skill แรกนี่คือแบบ ก็ก็เถื่อนแล้วนะ อ่ะมาดู skill ที่สองนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ตกพื้นที่ของฉันเนี่ยห้าสิบเท่าไหร่นะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ใจเย็นนะครับ คุณผู้ชม เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสเพิ่มค่าผ่านทางคูณสี่นะ หลัง skill ย้ายค่าผ่านทางที่ตกคนฝ่ายตรงข้ามแสดงผล เมื่อเมื่อทอยเต๋าและผ่านพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรวะ ขออภัยทุกคุณผู้ชมนะครับ ในประกาศมันยังไม่มา เมื่อทอยเต๋าและผ่านพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำลายอาคารฝ่ายตรงข้ามที่ผ่าน และยกเลิกเอฟเฟกต์ทาสีของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ ก็จะ โอ้โห รวมหลาย skill อยู่นะ มีอัสลันเข้ามาด้วยนะครับ ในตัวการ์ดหมาป่าทมิฬรีมัสเนี่ย อันนี้แบบเติมนะ เออ แล้วก็มีจี้ด้วยเหรอ โอ้ วันที่หกเหรอ อัปเดตใหม่ตาไม่เคลื่อนย้าย เฮ้ย อีเวนต์นี้มันเหมือนจะพวก เอ่อ ควบพ่วงไปด้วยสองอีเวนต์เลยนะครับ ก็คือจะเป็น เอ่อ อีเวนต์การ์ดแล้วก็จี้นะครับ ถ้าดูจากทรงแล้วเนี่ย ใช้เพชรรับไอเทมเพิ่มเหรอ โอ้โห สองพัน เพชร จ่ายไป สองพัน เพชร ได้แพ็กการ์ด เอ่อ วัตถุดิบหมาป่าทมิฬรีมัสเนี่ย A บวกหนึ่งใบนะครับ ได้สามครั้งนะ เนี่ยมันบอกสามครั้งนะข้างบนหัวเห็นไหม Tourist Line Triple ประมาณนี้นะครับ ประกาศมาเรียงครับ อ่า ประกาศมาแล้ว หมาป่าทมิฬรีมัสนะครับ โอ้โห จนถึงวันที่แปดพฤษภาเลยนะ นี่คือแบบอีเวนต์ยาวๆเลยนะครับ อ่า skill เบื้องต้นเราอ่านไปแล้วเนาะ อ่า เราอ่านไปแล้วนะครับ เรามาดู buff นะครับ สองอาทิตย์เนี่ย เมื่อสร้างหรือตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงฝ่ายตรงข้ามมาภายในแถวมาตก และรับบริจาคพื้นที่แพงที่สุด อ๋อ เป็นโอ่งฟ้านะครับ buff นี่คือโอ่งนะครับ เอ่อ อีเวนต์แพ็กการ์ดพิเศษเนาะ แล้วก็ลูกเต๋าเสือดำนะครับ ลูกเต๋ามาใหม่นะครับ ปกติจะมาต้นเดือนนะ นี่ยังปลายเดือนอยู่นะครับ ก็คือ เขาคงคิดมาแล้วนะครับ ให้มันคาบเกี่ยวไปด้วยเลยนะครับ Star Candy Shop อ๋อ นี่ร้านลูกอมดาว มีรวมฟิกด้วยเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว รวมฟิกมีอะไรวะ ไม่มีอะไรนะ ไปดูกันว่ามันให้หาอะไรบ้างนะครับ มันให้หาเงาของหมาป่า A บวกสองใบ แล้วก็เงาของรีมัส A สองใบนะครับ เพื่อไปแลกหมาป่าทมิฬรีมัสนะครับ แล้วก็ยังมีอัญมณีประกายผลึกมาด้วยนะ ซึ่งเราต้องหา A บวกเงาของหมาป่าสองใบ แล้วก็เงาของรีมัส A สามใบนะครับ ผมมีลางสังหรณ์ว่าเงาของรีมัสเนี่ยจะหายากนะ ซึ่งเงาของหมาป่าเนี่ยสามารถหาได้จากหินรีมัสนะครับหนึ่งนะครับ A เอ่อสามใบนะ แล้วก็ ไอ ไอ หรือว่าสองเนี่ยหินรีมัสนะครับสามใบ แล้วก็ ไอ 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 หรือว่าสามนะครับหินรีมัสสามใบนะครับ เอ่อสามารถแลกเงาหมาป่าได้เลยนะครับ อืมรางวัลล็อกอินมาหรือยัง โอ้นี่ผมคิดว่าเป็นอีเวนต์จี้อีกนะ อุตส่าห์ไอเราก็อุตส่าห์ดองจี้ไว้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนสิ อย่าเพิ่งไปสุ่มกันเด้อ มาวันที่หกนะครับ เอออย่าเพิ่งรีบไปสุ่มกันนะ เดี๋ยวจะเพชรเปล่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มสุ่มในคลิปต่อไปนะครับ เป็น อี พี ที่สองนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิป อี พี สอง part สองนะครับ อ่าสำหรับการสุ่มหานะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ใครปิดอีเวนต์เท่าไหร่ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย